อะไรอ่ะหมู่เกาะอะไรวะเนี่ย โอ้ ว้าว ผมอยากชมวิวมากกว่ารบแล้วตอนนี้ เป้าหมายของเราคือยึดฐานศัตรู และในขณะเดียวกันเราต้องป้องกันฐานเราด้วย ลุย
General quarters.
ไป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 
Let's go.
เร็วๆเพื่อนเร็ว มองหาศัตรูให้ไวเลย ต่อตาเลยหาเครื่องบินเลยเผื่อมีเครื่องบินมา
Okay.
ศัตรูหายไปไหนเนี่ยไม่โผล่มาเลยอ่ะ เข้ามายึดฐานเหรอ หาเลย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  กระสุนลวกกระสุนที่ผมใช้ผมเลือกเป็น เอช อี ซึ่งเป็นกระสุนไฟ มันช่วยในการเผาไหม้กระสุน เอ พี เอ พี นี่เป็นกระสุนแบบเจาะเกราะ damage รุนแรง นะ
เจอตัวแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โดนโดนโดนเสียร้อยห้าสิบแล้ว โดนอีกแน่ ไม่โดนวะ ระวังตอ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  โดนไปอีก สี่ร้อย เบาจังอะ
ทำการปล่อยอัณฑะแล้ว
หักไปไหน
ทำการปล่อยอัณฑะแล้ว
โดนเปล่า จมไป
Torpedoes astern.
จมไปสวย
อัณฑะแตกใส่ศัตรูเรียบร้อย เหมือนหอยโดนสอยเลย
โอ้ ตอนมันก็มานี่ สัตว์เอ้ยเจอต่อ ต่อไป ยิงไปแล้ว หวังว่าจะโดนสักนัดนะ ไม่โดนเหรอ เฮ้ย โดน
Wow.
ไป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  เป้าหมายต่อไปคือลำนั้นแหละ
Wow.
Our team has taken the lead.
ฝ่ายเรากำลังได้เปรียบ ยิงไปยิงไปยิงไป
Wow.
อย่าให้มันถอยอย่าให้มันถอยยิงไป
Okay.
ยิง ให้มันเกิดการเผาไหม้
Okay.
โดนไปอีก ยิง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 
Okay.
เออจบแล้ว เฮ้ยอย่ามาขวางดิโอ้โหเดี๋ยวโดนลูกหลงได้หรอก
Don't fire at your allies.
บับ บับ สวยงาม ไปยึดฐานเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแป๊บนึ ง
Our victory is in sight.
เป้าหมายต่อไปคือลำนั้นแหละ
Okay.
ไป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 ลุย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 
Okay.
มันคือเป้าหมายต่อไป
Okay.
ให้มันเกิดการเผาไหม้ไป
Okay.
เบาจังกระสุนเรา ยิง
Okay.
หลบด้วยเมื่อกี้ โอ้ย ถึงมันจะไม่แรงนะ แต่ว่ามันเกิดอาการเผาไหม้ก็วุ่นวายเหมือนกัน ยิง กัปตัน กัปตันหักซ้าย กัปตันหักซ้าย
Okay.
ยิง ยิง เอาอีก เอาอีก ยิงอีก
Okay.
ยิงไป อย่าปล่อยต่อส่วนนะ ดับเลยนะ ยิง เก้าร้อยแล้ว เก้าร้อยแล้ว ไม่ถึงพันสักทีวะ ยิง เจ็ดร้อยแล้ว เจ็ดร้อยแล้ว
Okay.
ยิง
Okay.
หักหักหักแป๊บหักแป๊บ
Okay.
รวมภูเขาภูเขา ที่แคบเล่นยาก สี่ร้อยเก้าสิบห้า เล็ง ไปหักมาหักมาหักมาหัก
Okay.
ผมทันผมทันผมตามทันแน่ เผาไหม้แล้วเผาไหม้แล้ว
Okay.
Our victory is in sight.
ยิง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 
Okay.
หาละ หัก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 ด่วนหักด่วน โอ้ย
Critical engine damage. Our victory is in sight. Problem solved, sir.
ทำการปล่อยอัณฑะแล้ว
ยิงต่อไปปล่อยต่อไปแล้ว
ทำการปล่อยอัณฑะแล้ว
เอา ลบลบลบด่วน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 
Okay.
ลบด่วนลบด่วนลบด่วน อย่าอย่าอย่า เร่งใส่ฮะเร่ง เฮ้ย ชนะว่ะ ชนะเหรอ เฮ้ย ชนะว่ะ มาว่ะมาว่ะ โอ้ดูผลงานเราสิ นี่ ดูสกอร์ทีม ไง โอ้ ฟริเกตเราอันดับสามเลยนะ จมเรือไปหนึ่งสนุกมากสนุกมากเฮ้ยแต่เหนื่อยว่ะมันใช้พลังงานไปเยอะเองก็ไม่รู้ คงต้องไปพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วล่ะเนาะ